สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายปีเมนูน้ำยาป่าขนมจีนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนำแหน่เด้อ น้ำยาป่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง คือเก่าล่ะจ้าซื้อเพิ่นมาแล้วก็บ่ได้ถามเพิ่นพร้อมว่าน้ำยาป่าหรือลูกชิ้นหรือไก่ เพิ่นผัดใส่ปีกไก่มาพี่น้อง <laughs> เอาแซ่บๆจ้า อันซื้อมาแล้วก็มาหยอดน้ำปลาร้าเจ้าของลง เติมความนัวไปอีกจ้า ผักกระจองลวก อันนี้ก็กะหล่ำกะหล่ำบ่ได้ลวกจากทุกคน เพราะกะหล่ำมาจากขนมจีนเพิ่น คันยายปีซื้อเอามาลวกเองเลยก็คือซื้อมาเองก็คือมาลวก ลวกกินอร่อยจ้า พอบางคนคือ กะหล่ำนี่ บางคนกินแล้วสิเจ็บคอจ้ะ ถ้าคันลวกแล้วสิบ่เจ็บคอจ้า อันนี้ก็เป็นบุบางคนเนาะจ้ะเนาะ ไผคอแห้งๆเจ็บคอบ่รู้สาเหตุคันคิดว่ากินกะหล่ำอยู่ก็อาจสิเป็นที่กะหล่ำเด้อจ้ะ คันลวกก็สิบ่เป็น กินอร่อยปลอดภัยจ้า เฮ็ดให้พ่อบ้านปุ๊บต้องได้ลวกเลยกะหล่ำ แซ่บจ้า ยายปีกินก็บ่เป็นหยังดอกหว่า ปีกไก่ ทันได้รูดเบิ่งว่าเพิ่นต้มเปื่อยบ่ ลงคลิปบ่ค่อยสม่ำเสมอ มันมีเสียงรบกวนหลาย รบกวนแบบเราเว้ากันบ่ได้ยิน <laughs> เพราะว่ารถแล่นอยู่เบิดมื้อ เฮ็ดถนนนะจ้ะ แซ่บผักกันจองลวก ก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะผักกันจองก็ได้ ไผมักลวกไผมักกินสด ยายปีมักลวก ส่วนลูกนี่มักกินสดสด ไข่เข้าก็บ่ได้แกะ พี่น้อง ยายปีเงียบยังมันมีอิหยังระทึกอยู่หน้าบ้านอีกเนาะบัดนี้ เสียงเขาโทรศัพท์บ่เนาะ คลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายโดนเนาะจ้ะ อิ่มบ่อิ่มก็สิได้หยุดซิก่อน บ่แน่ใจว่าเสียงเข้าหรือเปล่า ก็ ก็สิ จบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามีเสียงอิหยังก็บ่รู้จ้ะ เออมันสิบ่ค่อยสู้ดีปานใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนำเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า